มา โอเค แคสรอบแรกไปก็ จะได้จัง ลงไม่ได้ ไฟล์สักใหญ่เกิน โอเค ตั้งดูอะ กราฟิก new game เลย เล่นใหม่
กากเหมือนเดิม
กากแค่กากเหมือนเดิมนะ
โดนผีหลบตาย
โดนทีโดนตายอ่ะ เอาละ เกมยังไง เรามาลุ้นกันใน
Department of Agriculture Commissioner Sally Clark
กันแค่นี้ เอาว่าเกมนี้นะฮะ
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
ก็รอดูเอาคือเกมนี้เป็นแบบว่า
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
เราเป็นผู้สื่อข่าว ต้อง มาแบบค้นหาความเป็นจริงใน
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters
โรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งนะที่มีฆาตกร
near Silver
แทน
มี
Quill and
ไม่
ฆาตกร
Avenue.
มอง
Seems the
คนนี้คือแบบ
Park Services will be spraying for an infestation of boxcar bugs.
ไม่รู้สิมันแบบ มันอยู่คือโรงพยาบาลนี้มันอยู่นอกเมืองอ่ะอยู่ชานเมืองอะไรประมาณเนี้ย
We'll keep indoors.
แบบไกลๆ ชนบทหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบว่า มีฆาตกรเข้ามาฆ่าคนที่เนี่ยออเทนมาเวสเซฟเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคฤหาสน์หลังเนี้ยเป็นยังไงมั่ง ทำไมมาดูคนอบผีอะไรเงี้ย ท่านผู้ชมครับณตอนนี้ เราก็ได้ขับรถมาจอดที่หน้าคฤหาสน์แห่งหนึ่งแล้วนะฮะ ครับ เบรกรถดับรถเรียบร้อย คือ เกมเนี้ย เราต้องแบบ ไปบันทึกทุกอย่างที่อยู่ข้างในเนี้ย แล้ว เราต้องตายด้วย <laughs> เท่าที่ไปดูคนอื่นแคสมา นี่ครับบัตรนักข่าวนะฮะชื่ออะไรว่าอ่านไม่ทันเลย คือผมจะเล่นไม่จบนะฮะ แค่นิดเดียว เล่นเอาพอลงได้เมื่อกี้เล่นไป ก็ไปตาย หลายรอบเลย
แบบเก่า
เจอแบบเก่านะ
ลืมครับ
ก็เดี๋ยว เอาเข้า มีของโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่าในนี้มีอะไรมั่ง คลิกขวาเป็นกล้อง โอเค คลิกซ้ายเปิดประตู
ตรงนี้ว่า
ขวา เป็นกล้องเหมือนเดิม โอเค สยองแล้วเนี่ย ชิป left left shift กดค้างโอเควิ่ง โอเค มีกระโดดด้วย มุดรู left control โอเคมุดรูลงไป ดีกว่าแล้วก็หมุนที่สกอร์ เป็นเซนเข้าสู่หมอก โอเค วาง ขึ้นบันไดแล้ว คือ ตอนแรกที่ทำคลิปไปรอบแรกเมื่อสักพักเนี่ย ลงไม่ได้ไฟล์ใหญ่เกินไป งั้นรอบนี้เราจะมาดูกัน เดี๋ยวมีเทียบนะขอมีเทียบนะ ต้องขึ้นไปข้างบน อ๋อ F เป็นอินฟราเรด แบตเตอรี่จะลดนะถ้าเปิดอินฟราเรด อุ้ยแม่งเอ้ย เข้ามาในช่องนี้ อ๋อ เดิน โอเค มีมารยาทแบบ แบตเตอรี่ เก็บไว้ โอเคครับ ผมจะไม่อ่านนะครับ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ่านออกก็จะแปลไม่เป็น โอเค
แปลใน Google เลยครับผม
<laughs> อยากแปลเข้า Google เลยใช่ไหมครับ ไอ้ชิด ล็อกทำไมอ่ะฮะ ใจถึงมะเนี่ยเปิดประตูล็อกทำไม อีโซ่เอ้ย นี่ โอ้โห แล้วเลือดเต็มเลย เลือดไหลมาจาก เพดานนี่หว่า ดูได้มีของ แบตเตอรี่ โด pick up แบตเตอรี่ กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย ถังขยะมีแล้วไง วาง โดนไปเชียบ ฮึบ เฮ้ยชูแวบอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราต้องย่องไป คานไปในรูที่มีแต่ใยแมงมุม What is โอ้ยชิต อะไรวะเนี่ย อ๋อห้องที่เรามาเมื่อกี้นี้ คือไอ้คนนั้นมันจะมาจับเราใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เปล่าไม่รู้ ใครวะ เปิดประตูเข้าไป โอ้ย เชี่ย ผีห้อยหัว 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 เสียงดนตรีนี่โอเคมากเลยอุ้ย
They killed us.
ข้าวที่
They got out. The variants.
ไม่ได้เข้ามา
You can't fight them.
นายวิทางสู้กัน ได้
You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
คือ ไอคนเนี้ยเหมือนจะเป็นตำรวจ
You have to get the
เหมือนจะ เป็นเชิงตำรวจ
fuck out of this town.
ทหารอะไรพวกเนี้ย เหมือนมันมาดูในเนี้ย ก็จะมาช่วยใครในนี้ได้มั่งนะที่รถจอดอยู่ข้างหน้าตึก คือเป็นรถทหารนะ แต่เหมือนไอ้ยักษ์ตัวนั้น หรือผีหรือฆาตกรที่อยู่เนี่ย ฆ่าทุกคนที่เข้ามา และนี่คือโอ้โห นึกว่าลูกชิ้นหมู วางเรียงสวยเลยแม่แล้วก็เครื่องประดับเหมือนกันนะ ไอ้นี่ยิ้มสวยนะเนี่ยเราเนี่ย แต่เรา โอเค แบตจะหมดแล้ว เปิดประตู ปิดไว้อีกอย่างรวดเร็วโอ้โห ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่เคยกลัวอยู่แล้วเฮ้ย เข้าห้องน้ำไม่เคยกลัวชักโครกเลย อะไรวะ เข้าไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องกลัว เจ้าหมูไอ้โอ้ยปล่อย มืดตึ๊บ
ตายเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> แสงสว่างก็เริ่มส่องลงมา
ทะลุได้
นั่นอะไร สแนปอ้าวหลวงพ่อ
แต่มัน ต้องเลี้ยวหลายแยก มันเป็นซอยเล็ก
ยังไงต่อมืดทำไมเนี่ย
I
โอ้
see.
มาสเตอร์ God
Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
พี่ก็กลับรถไม่ได้เลย
You have a calling.
พี่แบบ
การเจียวเวสโอ้โหจ่ายกูเอาชีวิตรอดไม่ได้เลยนี่
เลี้ยวหลาย
กูจะรอดไหมนี่
จำไม่ได้
เวยเปล่าฮะรู้เลย เวยเปล่า มองกูอะไร ฮะไม่ขำมึงเว้ยโจ
เพราะว่าพี่เจไม่ขำอะไร
เฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อย
ฮะ
เบาหน่อย
ไม่ใช่ มาหาฟาร์มเหมือน กูไม่มีอะไรเล่นเลยเนี่ย
เบาหน่อย
นี่ฟาร์มไอ้คนเนี่ย
ยังความตัวหมายความเขา
ไอ้นี่เล่นแล้วแม่งพางงไอ้เหี้ย
เบาหน่อย
จะออกมาฝั่งนี้ก็ล่ะก็ออกมา
คืออะไร
เบาหน่อย
ฮะ
ไปข้าวก่อนก็จะได้ไม่ต้องเดินก่อน
อัดอยู่อ่ะ
ให้พี่เขาออกมานี่เลย เดินเข้าไป
เอาความเงียบไปก่อน
ก็ถึงแล้วเราก็จอดตรงโค้งอ่ะตรงแยก
แบบน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวหน่อยเราต้องเล่นน่ากลัวหน่อย เพราะเล่นแต่ละเกมเราก็เกรียนมาทุกเกมอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งวนไปวนมาเกมนี้พาโมโหไอ้สัส เย็ดแม่วนนู่นวนนี่จนกูวิ่งหนีอ้วนอ่ะแล้วไปเจอไอ้เหี้ยน่ะถือมีดข้างล่างแม่ง
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดดิเดี๋ยวเขารู้
ไล่ฟันไอ้สัส
เดี๋ยวเขารู้ตอนจบ
หรอว่าไง
โย โย่ยู
เออ
ไปไงต่อวะเนี่ย
เออบวก 2,000
อ๋อเราต้องไปเอาคีย์การ์ดมาเปิดตรงนี้
อะเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูส่งไปในเว็บ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวกูส่งไปในเฟซเดี๋ยวกูบอก
ยังไง
โอ้กูจะบอกให้มึงใส่โลไม่ใช่กู
รอบแรกที่เรามาเจอกันนี่เราไม่ผ่านนะ
กลัวมึงกูกลัวลบเข้าใจว่ากูจะบอกมึงใส่โลมาแล้วข้างหลังอ่ะกับอาเซอ่ะกูกลัวมึงลบอีกแล้วมึงไม่ไหวเข้าใจปะ
นั่งกันเพียบเลย โอเค
ใส่อะไร มันเฟซเลยทักเฟซมันเลยกู on เฟซอยู่ เออกูก็อยากลองไอ้ที่ยังไม่มีเมสซี่ แต่มึงทักเฟซมามึงคุยในเฟซแบตจะหมด
ได้มาละคีย์การ์ด Security Control โน้ต คนที่ตายหาไปอายุ32 ปี เฮ้ยแป้งดูหน้าตาเขา รอเราเหลือเกิน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไร
เนี่ยเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ผ่านตรงนี้
อะไรไม่เป็นไร
เอ้ย
จบแล้วเนี่ย จบแล้วไม่มีอะไร วิ่งหนีแล้ว
เป็นห่าแล้ววะ เปิดนะ เปิดไม่ได้ ทางไหนอะ ไม่มีแบบให้ดูด้วยเกม โอ้
เรา นะ
โอเคไม่อ่าน
โอ้ถ้าแซงขึ้นดีนะต้องแตะนานแล้ว
ตามเนื้อเรื่องเราจะไม่อ่าน
ก็ออกมาจอดตรงนี้ดี
อ๋อนี่ไงประตู
ตรงโค้งนี่
ไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย เหี้ย คืออะไร
400 1,000 1,000 2,000 3,000
อุ้ย
1,000 2,000
อ๋อสวยแล้ว
3,000
ตูปิดเอง
5 4,500 5,500 6,500 5,500 5,500 หมด5,000เลยต่อหนึ่ง
ปิดตูด้วย เพื่อ เหมือนเราอันล็อกอ๋อเรามาอันล็อกประตูอุ๊ย เวรแล้วไง บ้า
หรอ หรออ่า
โอ้
ไม่มีเลย
อ้าว
มัน7,000มันไม่ได้หรอก
อ้าว
ได้หรอก มันไม่ได้
วิ่ง ไปทางไหน
มันไม่ได้มันไอ้อย่างนี้พูดได้แต่
กล้อง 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 กล้อง
เขาบอกผมให้เขา
อ้าว ไปทางไหน
ถ้าเกิด
ไปทางไหน
8,000นะผมมาได้เข้าใจปะ
ไปทางไหน เอ้ย
8,000นะผมว่าได้
เอา เอาเหี้ย
8,000นะผมมาได้
ปล่อยกูไป ไปทางไหนโอ้ยตามไม่หยุดเลย
ที่มีเท่าไหร่ 7,500พี่สู้ป่ะ
ทางไหน
7,500ผมลองโทรให้ทีให้ 7,500
ทางไหน โอ้ชิตโอ้ชิต
7,500เออ7,500เดี๋ยวโทรหา
เนี่ยแล้วทางเดิมวนมาทำไมเนี่ย
เนี่ย เออโอเค เอ็งได้ที่ชาร์จมาวะ
พี่ชาร์จไม่เข้ามาเฮ้ยพี่ไปทางไหนวะเนี่ย ลงท่อนี่วะ ผิดถูกค่อยว่ากันผิดถูกค่อยว่ากันผิดถูกเอ้ย เอ้ยวิ่ง ไหนวะไปทางไหนต่อวะ เอากระโดดข้ามไป
Who's there?
เปิดสวิตช์เหรอ เปิดที่ไหนวะเนี่ย เปิดได้ มีป่าวะ มีแบตเตอรี่ตะก้อนไหม มี เฮ้ยมันตามมา อย่านะ เหี้ยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเชี่ยแบตเตอรี่หมด เฮ้ย
อ้าวใช่ทางแล้ว
โอ้ชิต เอ้ยวิ่งไปดิ เราต้องเล่นทีเผลอ มันวิ่งไปก่อน เราเข้าไปแอบในตู้ ยากที่แบบ มันเห็นว่า เบา เบา เบาเบา ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เอาเหี้ย เหี้ยเหี้ยเร็ว1 2 3ปุ๊บ จะรอดไหมเนี่ย อะไรวะ เปิดตรงไหนวะ
วาเดนเก็บดิวาเดน วาเดนเก็บ
เปิดตรงไหนเนี่ย อีกทางนึงมันอยู่ไหน อีกทางนึงอีกทางนึง รอดไม่รอดเสี่ยงเอาก็ได้วะ ประตูนี้ประตูนี้อุ้ยอีกแล้วมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว เออรู้พี่มีอาวุธเนี่ย โอ้ยเชฟ เปิดไปเลย นี่ไงนี่ไง เอาละเอาละลุ้นกันตรงนี้โอ๊ย เอ้า แม่งเห็นเลยเหี้ย อ้าว เราต้องเร็วกว่ามันเราต้องเร็วกว่ามันเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเปิดเข้าไป เฮ้ย เหี้ยแล้ว วิ่งดิวิ่งดิวิ่ง ใส่แบตเตอรี่ เปิดเปิดไม่ติดวะ โอ้ย โอ้ยเช็ด โอ้โห อะไรวะเนี่ยเปิดสองทางแล้วเนี่ยโอ้ <laughs> เฮ้ยเปิดตรงไหนวะ ตรงนี้เปิดยังตรงนี้เปิดแล้วนี่ โอ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บ ไม่รอดแน่ไม่รอดเนี่ย นี่เปิดแล้วอ่ะ เฮ้ย เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว มากเลย ไม่เห็นแล้วล่ะ เราไม่ได้เปิดในนี้วะ ไม่ได้เปิดในนี้หรือเปล่าไม่มี โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้กูยอม หาทางเปิดไม่ได้ ตีกูไม่ตายดิ
ไม่แบตหมดเลยเวลาไหนเนี่ย
โอ้ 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 โอเค โอเคพอแค่นี้ หาทางเปิดไม่ได้